สวัสดีครับ อยู่กับพ่อน้องคุนอีกคือเก่าครับ คลิปนี้พ่อน้องคุนสิพาเฮ็ดต้มแซ่บครับ ต้มแซ่บขาหมูกินแซ่บๆครับ แบบสไตล์พ่อน้องคุนอีกคือเก่านะครับ ไปครับ ไปเริ่มเฮ็ดกันเลยครับ ขั้นตอนแรกพ่อน้องคุนก็จะมาต้มหมูก่อนเนาะครับเนาะ พ่อน้องคุนก็จะจี่กระเทียมหอมแดงพริกครับ ก็มีข่าตะไคร้ครับ นี่ตะไคร้พ่อน้องคุนทุบใส่โลด ใบมะกรูดครับ ตามด้วยใบม่อนครับ เกลือครับ ตามด้วยมะขามครับ อันนี้เป็นมะขามหวานนะครับพี่น้อง เอาความหอมของเนื้อมะขามนะครับเนาะ บ่เอาความเปรี้ยวครับ แล้วก็นี่เป็นเนื้อขาหมูพ่อน้องคุนครับ เลาะเรียบร้อยหั่นเป็นคำเลยครับ นี่น้ำร้อนก็ลงมาใส่เลยครับ พ่อน้องคุนก็จะปรุงด้วยชูรสครับ รสดีครับ ปรุงบ่ต้องหลายครับ ค่อยมาชิมอีกทีนึงนะครับเนาะ เอาความนัวก่อนครับ พ่อน้องคุนปิดฝาครับ นู่นละ หมูเปื่อยยังมาชิมมาปรุงกันอีกทีนึงนะครับเนาะ นี่ครับ หลังจากต้มไว้โดนเติบครับพี่น้อง จนน้ำแห้งพุ้นละครับ หมูพ่อน้องคุนก็ได้เปื่อยแล้วครับ นี่ครับ นุ่มๆครับ เอาอยู่ที่มักโลดครับ บางคนก็มักเหนียวจักหน่อยครับ ก็แล้วแต่เนาะครับเนาะ บางคนมักเปื่อยๆเนี่ยเนาะ นุ่มๆปากครับพี่น้อง แข้วบ่ดีครับ แล้วก็ตักเอาที่เฮาบ่กินนะครับเนาะ เป็นข่าตะไคร้ครับ เนื้อมะขามก็เอาออกโลดเนี่ยครับเนี่ย นี่ครับ พ่อน้องคุนขอชิมครับ อันนี้ครับ ขอสิปรุงรสชาติอีกทีนึงครับ นัวพอดีครับพี่น้อง บ่ต้องปรุงหยังหลายครับ ครับ พ่อน้องคุนจะไปเทใส่ชามครับ แล้วพ่อน้องคุนก็จะปรุงเพิ่มความหอมอีกทีนึงนะครับเนาะ ใบมะกรูดที่เหลือครับ ใส่โรยลงไปครับ พ่อน้องคุนตำพริกสดครับ ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายครับ แล้วก็เพิ่มความเค็มความหอมของน้ำปลาและบักนาวครับ มักเปรี้ยวหลายก็ใส่หลายครับ พ่อน้องคุนใส่จักสองซีกพอนะครับเนาะ แล้วก็หอมป้อมหอมเปรย์ครับ หั่นโรยลงไปครับ ตามด้วยน้ำต้มฮ้อนๆครับ โรยลงโลดเนี่ยครับ หอมบักนาว น้ำปลา บักพริกเนี่ยครับ หอมเลยครับ สูตรนี้ ต้มแซ่บขาหมูพ่อน้องคุนเป็นเสร็จครับ ไปครับ ไปแซ่บๆกับพ่อน้องคุนครับ คักขนาดเลยครับ มาครับ มาแซ่บๆกับพ่อน้องคุนครับ ข้าวเหนียวครับพี่น้องมื้อนี้ หิวข้าวมื้อนี้กับพ่อน้องคุนเฮ็ดต้มขาหมูครับ ต้มแซ่บขาหมูมา พี่เปื่อยนะ ตุ๋นเปื่อยมากินซุมพี่ซุมน้องครับมื้อนี้ครับ มาแซ่บๆกับพ่อน้องคุนครับ กอดเอานะ ก็คอนี่ก็ได้ คำแรกเทคหมานครับ เอา เติมไขมันอีกครับ มื้อนี้ก็ได้ นี่ จำน้ำก่อน มาครับ อื้อหือ แซ่บพี่น้อง เป็นเมนูที่พ่อน้องคุนมักครับ ก็เลยเอากลับมาซ้อมอีกครับ ซ้อมฝีมือไว้ช่วงเนี้ย ผักอีเลิศ กับถั่วครับเอามากับมื้อนี้ เปื่อยๆพี่น้อง จับ บ่มีลม เอามื้อนี้ ฟ้าหลังฝนครับพี่น้อง ฝนตกเช้า เนาะ เมนูนี้บ่ต้องมีแจ่ว แซ่บเด้อพี่น้อง ถึงละ ถ้าเป็นเมนูเนื้อก็สิต้มคล้ายๆกันนะครับ แต่ก็เฮ็ดแจ่วเพี้ยมากินแกล้มเนาะ ตุ๋นจนน้ำน้อยโพด เข้ากันดีนะ <coughs> ผักอีเลิศ <laughs> น้ำซุปแซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้ เปื่อยๆ ครับ ที่จริงผู้ใดมักกินหนึบๆ เนาะ หนึบๆ บ่ต้องเฮ็ดเปื่อยจังซี่ก็ได้ครับ ผู้คนมักละลายในปากโลด <laughs> เฮ็ดกินเองครับพี่น้อง เห็นไหม บางคนก็ว่าเปื่อยโพด มันบ่แซ่บเนาะ ผู้เพิ่นมักหยำมักเคี้ยวครับ โอ้ มันเปื่อยโพดเพิ่นว่า หนังนุ่มๆ เหนียวมือ <laughs> โอ้ พอดีอิ่มครับพี่น้อง เบิด เมนูต้มพอดีอิ่ม <laughs> บ่ได้เฮ็ดหลายครับพี่น้อง มา แต่ส่ำนี้ก็มันพอดีอิ่มเนาะ อิ่มคัก โอ้ ผ้าก็บ่ได้มา โอเคครับ มื้อนี้พ่อน้องคุนก็ได้ต้มขาหมูเนาะ ต้มขาหมูที่เพิ่นเลาะเอาหนัง เอาเนื้อ เอาหยังออกจากกระดูกให้แล้วเรียบร้อยครับ พ่อน้องคุนก็จะได้กินง่ายๆครับ พ่อน้องคุนก็มาเฮ็ดต้มยำต้มแซ่บสไตล์พ่อน้องคุน แซ่บครับเมนูนี้ เอาไปลองเฮ็ดนำพ่อน้องคุนได้ครับ บ่ยากครับ เฮ็ดกินง่ายๆเมนูนี้ครับ เฮ็ดกินยามใดก็แซ่บยามนั้นครับพี่น้อง <laughs> โอเค สำหรับนี่พ่อน้องคุนก็ขอบคุณคือเก่าครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุนจนจบคลิปเนาะ พ่อน้องคุนก็ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจพ่อน้องคุนคือเก่าหั่นแหละ และก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อน้องคุนเนาะ สำหรับคลิปนี้พ่อน้องคุนก็ขอโตขอลาคือเก่า ไปสู่งานครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ